เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sd Gundam Eternal นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาสรุปนะครับ หลาย ๆ อย่างนะครับ เอ่อตู้ใหม่ควรเปิดหรือเปล่า แล้วก็มีเอ่อตัวในตู้ที่ควรเก็บด้วยนะ เป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากอย่างเจ้า Heavy Gundam นะครับ Heavy Gundam ทำอะไร เป็นทัวร์ทองใหม่นะครับ ก็อยู่ในตำแหน่งของ One Shot Killer นะครับ ค่อนข้างดีมาก เอ่ออาวุธแรงใช้ได้ด้วย อาวุธแรงใช้ได้ แล้วก็มีปืนกายภาพขี้ขี้แรงระยะโจมตี สาม ช่องด้วยนะครับ สรุปก็คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างดี เอาไปลง one shot ก็เป็นของ เดี๋ยวขออนุญาตพูดตู้ใหม่ก่อนแล้วเดี๋ยวบอกอีเวนต์วิธีเล่น แล้วก็เก็บตู้กิจกรรมเอาของอะไรดีใช่ไหมครับ อ่า ตู้ใหม่คือไซโกซากุนั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเออเขาอยู่ในตำแหน่งอะไรบ้างก็คือ one shot killer ก็คือได้ลงแล้วก็ Protagonist หมีมองว่าอนาคตอาจจะเก่งที่สุด เพราะว่าลงทั้งไฮนิวแล้วก็ไซฟีดอมได้ครับ ถ้าเกิดมีเจ้าไซโกซากุก็น่าจะเก่งกว่าเดิมนะ แต่ถามว่าหมีเปิดไหมหมีคงไม่เปิดนะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆหมีมีตัวสาย sup ค่อนข้างเยอะมากแล้วอะ คืออันนี้หมีแนะนำว่าอย่าไปเปิดทุกตู้ครับ พยายามเน้นตัวละครที่มันเก่งจริงๆ อย่างพวก limited อย่างไฮนิวหรือสไตล์ฟรีดอมแต่ว่าตัวนี้หมีมองว่ามันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะเออก็โดยส่วนตัวหมีหมีคือไม่เปิดนะ คนขับก็เก่งครับสาย sup ค่อนข้างเก่ง อ่ะต่อไปเป็นในส่วนหุ่นนะครับผม Thunderbolt Full Armor ก็อย่างที่หมีพูดไปเลยว่าอยู่ Lightning Fast จริงๆนะครับ แล้วก็อยู่ Protagonist จริงๆ มันเป็นแท้งที่ถามว่าเก่งไหมก็ค่อนข้างเก่งมากครับ คนขับยัง ก็ยังสามารถที่จะกันได้ถึง สอง รอบด้วยนะครับ แต่หมีมีคนกัน สอง รอบ สอง ตัวแล้วหมีคงไม่เปิดครับ เก็บเพชรยาว ก็สำหรับใครที่พลาดสายแท้งก็สามารถจัดได้ครับ อ่ายานใหม่เป็น Mobile Suit Gundam นะครับ ก็ลงพวกกันดั้มทั้งหลายทั้งแหล่เลยโหได้หลายตัวเยอะมากจริงนะ ก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ ความเป็นส่วนตัวตู้นี้เหรอหมีไม่เปิดนะ แต่ถ้าเกิดหมีอยากได้จริงๆหมีอยากได้ตัวที่สามเนี่ยครับ Heavy Gundam แต่ว่าพูดถึงตำแหน่ง One Shot Killer หมีเยอะมากนะ ตัว damage หมีอาจจะไม่เปิดแล้ว คือหมีพอแล้วว่า เออ อันนี้เพชรเราควรเก็บดีกว่าครับ แนะนำนะเออ patch นี้ patch นี้เพชรได้เท่าไหร่ที่หมีไถมา มันได้อยู่แค่ประมาณแค่พันกว่าๆเองนะ ได้น้อยมากเลยอะ่ะ เดี๋ยวบันไดน่าจะแจกถ้าเกิดมีคนเปิดตู้เยอะๆนะครับ ก็อาจจะแจกเพชรสักสามพันตาม step ของบันไดอะนะ อ่ะสรุปตัวใหม่เรียบร้อยนะครับอ่ะต่อไปเป็นส่วนกิจกรรมนะครับผมที่หมีลองไปเล่นมาก็อันดับแรกเลยคือเพื่อนๆต้องใส่ตัวอีเวนต์ก่อน นี่อีเวนต์โบนัสต่างๆครับสามารถดูได้ก็คือเราสามารถทำเจ้า เอ่อ Lighting Gundam นะครับกับซากุกันดั้มแดงเนี่ยเอาไปใส่ได้เลยก็ไปกดที่นี่ได้เลยครับสามารถสร้างได้ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงวิธีเพิ่มเปอร์เซ็นต์เยอะๆก่อนนะครับนี่ ด่านแดงเราจะลงได้แค่สามรอบก็จริงครับแต่ว่าด่านเจ็ดเนี่ยเราสามารถลงได้ unlimit วิธีลงแต้มเยอะๆก็ดูทีมของหมีเลยก็ได้นะครับนี่หมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือให้เพื่อนๆกดไปแล้วก็ถ้ามันขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะๆก็ให้กดใส่ให้หมดเลยครับ แต่ว่าตัว limited ตรงหน้าตู้เนี่ยกับตัวที่เราสร้างจะบวกถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเราอัพดาวขั้นหนึ่งเนี่ยจะบวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นก็ควรทำครับเนี่ยหมีก็ใส่แต่ตัวเปอร์เซ็นต์ให้หมดหมีไม่แนะนำให้เอาตัวที่ไม่เปอร์เซ็นต์ไปใส่นะเพราะว่า ถ้าเกิดสมมติเรา skip ตรงนี้เห็นป่ะเปอร์เซ็นต์อีเวนต์เนี่ยมันจะได้ของต่างกันมากเลยครับเพราะนั้นไม่แนะนำนะถ้าเราจะถ่ายเยอะๆด้วยนะครับก่อนที่จะให้มันเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์อย่าลืมลงผ่านด่านก่อนนั่นหมายความว่าเพื่อนๆต้องต้องใส่ตัวเปอร์เซ็นต์ให้ครบก่อนแล้วก็ลงผ่านด่านแค่นั้นเองครับมันก็จะคิดจากของของหมีก็คือ หนึ่งร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตกดผ่านให้ให้หมดเลยงงับเข้าให้ อันนี้ เอ พี จาก Halo พี พี เลยครับ อ่ะหมีก็จะได้แต้มอยู่บานเลยครับนี่เห็นไหมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย step ต่อไปก็ให้ลง Expert แต่ว่าหมีไปลองมันก็ไม่ได้ยากเลยคงไม่ต้องทำไกลเนาะคือผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยที่เล่นตั้งแต่วันแรกๆไม่น่ามีเบียมีปัญหาอยู่แล้วครับก็กดไถไปเลยในระหว่างไถเนี่ยจะอาจจะมีโอกาสเจอบอสก็ถ้าเราจัดการบอสอีเวนต์ได้เนี่ยก็จะได้เพชรด้วยนะครับประมาณสองร้อยอ่ะหลังจากเราไถเสร็จแล้วก็มา step สุดท้ายเลยเออเพื่อนๆอย่าลืมทำ mission ด้วยนะครับจะได้แต้มของรางวัลมากมายอย่างเช่นเห็นไหมเขาบอกว่าอ่าคุณต้องลง normal สามครั้งลง hard ห้าครั้งแต่ Expert นี่หมีรู้สึกว่าหมีจะลงครบแล้วมั้งสงสัยต้องไปลง hard กับ เอ่อ normal แทนนะมันจะได้ของแต้มพวกนี้ด้วยนะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการเปิดนะครับก็อันนี้หมีบอกทีละ step ทีละตู้นะที่คนเก็บนะครับตู้แรกต้องได้ตั๋วก่อนหนึ่ง สามตั๋วเลยแล้วก็เอาแกนดั้มเศษแกนดั้มสามครับเพราะว่ามันจะทำตัวหนึ่งตัวในการสร้างก็คือสามเศษเพราะนั้นพวกนี้ควรเก็บให้หมดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวหมีบอกทีละ step เลยนะถ้าเป็นหมีนะครับอ่ะ step แรกเศษแกนดั้มสาม สาม สามแล้วก็ตั๋ว step ที่สองเอาแกนดั้ม full armor แล้วก็ไซโคซากุแล้วก็เป็นในส่วนตั๋วสามครับอันอื่นไม่ต้องก็ได้ อ่ะต่อไปเอานักบิน ไอ โอ นะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนตั๋วสามอ่ะ ต่อไปแกนดั้มไซโคแล้วก็ตั๋วอีกห้า ต่อไปอันนี้คือควรจะเก็บเจ้า part อันนี้เพราะว่าหุ่นของ Thunderbolt สามารถใส่ได้ครับก็ Attack เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็ตั๋วถ้านี้มีเก็บมีเก็บ part แล้วก็เป็นในส่วนตั๋วห้า ต่อไป step อันนี้มีเอา defense แล้วก็เอ่อ up skill ยู อาร์ ครับอันนี้หาค่อนข้างยาก อ่ะหลังจากตู้ที่หกเสร็จแล้วหมดแล้วเนี่ยลองดูข้างล่างก่อนถ้าเกิดมันไม่มีตั๋วก็ข้ามไปเลยก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดมีตั๋วควรเก็บให้หมดนะตั๋วเปิดหุ่นนะครับเสร็จแล้วถ้าเกิดเรามา step ที่เจ็ดแล้วเนี่ยนั่นหมายความว่าเราก็จะวน loop ครับต่อให้เราเปิดอะไรครบเสร็จมันก็จะวน loop เปิดไปแค่นี้หลักๆมีแค่นี้เองอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเปิดให้ดูแล้วกันนะครับเพื่อสำหรับผู้เล่นที่แบบอ่ะอันนี้มีได้เหรียญซากุแล้ว ได้เหรียญ Thunderbolt โอ้เอ็ดมันก็ปล่อยเยอะดีนะ แต่ว่าอย่างที่บอกคือเหรียญเราจะต้องได้อย่างละสามนะครับ อันนี้ขาดซากุอีกสอง มันไม่มีกฎแบบข้ามไปเลยเหรอเนี่ย โอ้โห รอบเดียวครบเลยมั้งครับเนี่ย อ่าเห็นปะอันนี้หมีเปิดครบแล้วก็กด reset password ไปเลยก็ได้ครับ นี่ เราเน้นแต่ของที่เราจำเป็นมากที่สุดครับ แค่นั้นเอง อ่า อันนี้เราไปดูก่อนครับ เราอยู่ step สองแล้วเห็นนะ step สองเราก็เปิดต่อ อ้าวแกนดั้มต่อ step สองนี่จะได้มาเป็นตัวเลยครับ เราก็ไปอัพดาวต่อ มันก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม แค่นี้แหละครับ เออเขาแตกตั๋วเยอะดีนะ ดีครับ เอาไปเปิดตัวฟรี ของดี ของเมือง ของเมืองทน ของเมืองทน อ่า เราก็ไปดู step ต่อนะครับ นี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองแปลว่าขาดตั๋วอีก เราก็เก็บเลยครับ เอาให้ครบ อ่ะ เราก็ดูครับ อ่ะ อันนี้ครบแล้วเห็นไหมถ้าครบแล้วหมีก็ไปเลยครับ พยายามเอาของข้างบนให้หมดครับ บอกแล้วอย่างที่บอกก็คืออย่าลืมไปใส่โบนัสหุ่นด้วยนะครับ มันจะทำให้เราได้แต้มตีบอสเยอะ พอเราได้แต้มตีบอสเยอะเราก็มาเปิดเยอะ พอเราเปิดเยอะหุ่นมันก็ครบไวแค่นั้นเองครับ เอาจริงวันเดียวนี่ดีไม่ดีไป part ห้า part หกเลยนะ อันนี้ขาด ไอ โอ คนขับแล้วก็ตัวอีกสองครับ ก็เปิดไป เยี่ยมเลยครับ ตั๋วมาจะครบแล้ว มันจะมีขออนุญาตไปดูนิดนึงนะครับ อ่ะ อันนี้ขาดนักบินอย่างเดียวกดไปเลยครับ นักบินเสร็จก็ข้ามตู้ต่อแค่นั้นครับ เหมือนนักบินปกติมันจะออกยากนะ เออ นักบินส่วนใหญ่นะครับ ที่ตู้อีเวนต์ปกติ อ่ะ ได้ สุดท้ายพอดีเลย โอเคครับ อันนี้ก็ข้ามตู้เลย ครบแล้ว ต่อไปก็ไปตู้ต่อไป ลุ้นๆครับผม อ่ะ ต่อไปเราก็เก็บเจ้า Full Armor Gundam แล้วก็ Psycho Gundam อย่างละหนึ่ง แล้วก็ตั๋วจบเรียบร้อยครับ แค่นั้นเอง วิธีทำเจ้า Gundam Lighting กับ Saku Gundam แบบสามดาวแบบง่ายๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตอนนี้หมีได้มากี่ตัวแล้ว แค่แค่เปิดแค่แป๊บเดียวเท่านั้น อ่ะ เห็นปะมันจะให้หุ่นมาเราก็ผสมครับ เดี๋ยวเราก็ไปหาเศษอีกสองตัวแค่นี้ก็คือจบแล้วครับ แค่นี้เองเรียบร้อยแล้ว และแน่นอนเช่นกันครับ ก็อย่าลืมไปทำซากุด้วยนะครับ อย่าลืมไปทำซากุแดงด้วยนะครับ โอ้ยตามึนเจอแล้ว หุ่นมันเยอะมากเลย เมื่อก่อนหมีเก็บแทบทุกตัวเลยนะ เดี๋ยวนี้หมีไม่ค่อยละ เริ่มเริ่มแบบเบื่อเบื่อเหมือนกันเกมเนี้ย คือมันเดิมๆจริงๆนะ step หลายๆอย่างก็เดิมๆเล่นไปเรื่อยๆ มีอยู่แค่นี้นะครับ อ่ะโอเคครับ ก็ขอให้คนเล่นเกม เอส ดี Gundam Eternal อย่างมีความสุขนะครับ โค้ดหมีรวมใต้คอมเมนต์นะครับ เผื่อผู้เล่นคนไหนยังไม่ได้ใส่ก็ลองใส่ดูนะครับ อ่ะ อัพดาวมาแล้วใช่ไหม อ่าเวลาเราอัพดาวมาเสร็จเห็นไหมครับ
一つずつ進めていきましょう。
เราก็อย่าลืมมาเก็บแต้มตรงนี้ด้วยเราก็จะได้แต้มเพิ่มด้วยนะครับหนึ่งต่อไปในส่วนข้อ
千里の道も。
สอง ก็คือ เนื่องจากว่าเราไปอัพดาวเจ้า Thunderbolt มาเห็นไหมครับ เราก็จะได้แต้มเพิ่มด้วยอ่าเดี๋ยวมีให้ดูนะครับ ตอนแรก สิบห้า ใช่ไหมนี่เห็นไหมจะกลายเพิ่มเป็น สิบแปด ครับ ถ้าเราเพิ่ม สาม ดาวก็น่าจะประมาณ เก้า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองตัว โอ้โห เปอร์เซ็นต์บานแน่นอนนะครับ อ่ะ แล้วเจอ